Hello วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องบุคลิกภาพ สอง บุคลิกที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ introvert กับ extrovert ก่อนอื่นมาดูนะคะว่าเราเนี่ยเป็นแบบ A หรือแบบ B มากกว่ากันไหนมาลองดูค่ะ บุคลิกแบบ A number one I love parties ฉันเป็นคนชอบปาร์ตี้ ชอบพบปะผู้คนชอบไปเที่ยวปาร์ตี้นะ เป็นไหมคะ Number two it's great to meet new friends มันเยี่ยมมากเลยในการที่จะได้พบปะกับเพื่อนใหม่ๆ เป็นอย่างนั้นไหมคะ Number three I like to talk a lot ฉันเป็นคนช่างพูดช่างจำนันจา Number four I hate being alone ฉันเกลียดการอยู่คนเดียว Number five I tell a lot of jokes ฉันเป็นคนชอบเล่าเรื่องตลก And number six I have a lot of friends ฉันมีเพื่อนฝูงมากมายเลยค่ะ นั่นคือบุคลิกแบบ A คราวนี้เดี๋ยวลองมาดูบุคลิกแบบ B กันบ้าง B แบบ number one I like quiet evening at home ก็คือตอนเย็นเนี่ยชอบการอยู่บ้านคนเดียวมากกว่า Number two I get nervous with people I don't know ก็คือจะรู้สึกประหม่าเวลาอยู่กับผู้คนที่เขาไม่รู้จักเป็นแบบนี้ไหมคะ Number three I like being alone ชอบการอยู่คนเดียวมากกว่า Number four I have a few close friends ฉันมีเพื่อนสนิทไม่เยอะ และ number five I always help my friend when they need me ก็คือถ้าเพื่อนต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ฉันช่วยเขาเสมอเลยค่ะ
เป็นไงคะ ได้ข้อสรุปว่าเป็น A หรือเป็น B มากกว่า ถ้าเป็น A มากกว่า แปลว่าคุณมีบุคลิกแบบ extrovert คือชอบพบปะผู้คนใหม่ๆ ชอบปาร์ตี้ ไม่ได้มีปัญหากับการขึ้นเวที ขึ้นไปร้องเพลงพบปะผู้คนเลยไม่มีเลยค่ะ แต่ถ้าคุณเป็น B ซะมากกว่า แปลว่าคุณเป็น introvert ชอบอยู่สันโดษ ชอบอยู่บ้าน ปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้อยู่บ้านเงียบๆ ชอบแบบนี้ แต่บางครั้งนะคะก็มีข้อสรุปมันไม่ลงตัว เอ๊ะ แบบ A ฉันก็เป็น แบบ B ฉันก็เป็น ถ้าเป็นแบบนี้เราน่าจะเป็นบุคลิกแบบ ambivert เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะคะว่า ambivert เป็นยังไงในคลิปหน้าค่ะ